สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ผมออฟครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Money to Success นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาส่องหุ้น AMATA นะครับ หรือว่าบริษัท AMATA คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ โดยเซ็ตนะครับเขาก็จะจัด หุ้น AMATA นะครับอยู่ใน กลุ่มของอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างนะครับ แล้วก็พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ โดยเซ็ตนะครับเขาก็จัด หุ้น AMATA นะครับให้อยู่ใน กลุ่มของเซ็ตร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เซ็ตนะครับเขาทำเปรียบเทียบมาให้ดูนะครับ ในส่วนของกราฟนะครับ ในส่วนของกราฟก็คือเส้นสีน้ำเงินเนี่ย เป็นกราฟของหุ้น AMATA นะครับ แล้วก็ เส้นสีฟ้านะครับก็คือหุ้นของ กลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ ที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างนะครับ แล้วก็ส่วนเส้นสีส้มนะครับก็คืออ่าเป็นส่วนของเซ็ตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ แต่ก่อนนะครับก็ หุ้น AMATA ก็วิ่งได้ดีกว่า ตัวของเซ็ตแล้วก็ตัวของ เพื่อนๆในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับก็ หุ้น AMATA นะครับก็ได้วิ่ง ลงมาอยู่ในโซนเดียวกันกับกลุ่มของเซ็ตนะครับ ก็ถือว่า ตกลงมาแล้วก็อยู่ในโซนของ กลุ่มของเซ็ตนะครับ แต่ก็ยังสูงกว่า ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาดูลักษณะธุรกิจนะครับว่า หุ้น AMATA นะครับเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับ ลักษณะธุรกิจของหุ้น AMATA นะครับก็คือเขาพัฒนานิคมอุตสาหกรรมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ในประเทศก็คือจะมีที่เราเนาะก็คืออยู่ที่ AMATA ระยองนะครับ แล้วก็ AMATA ชลบุรีนะครับ ก็ในส่วนของต่างประเทศก็จะมีอยู่ที่เวียดนามนะครับ โดยมีบริษัทในกลุ่ม ดำเนินธุรกิจสาธารณูปโภคนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกและบริการหลังการขายนะครับ เช่นพวกน้ำประปากระแสไฟฟ้าแล้วก็ จำหน่ายก๊าซธรรมชาติด้วยนะครับ โอเค ส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ ผู้ถือหุ้นสิบอันดับแรกนะครับ ก็ มี มีดังนี้นะครับ ส่วน ประธานกรรมการใหญ่ก็เป็นคุณวิกรม นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ เว็บไซต์นะครับว่า หุ้น AMATA เขามีลักษณะธุรกิจอย่างไรนะครับ เรามาดูในส่วนของเว็บไซต์เขานะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ เขามีเปิดนิคมอุตสาหกรรมอยู่ ที่ ประเทศไทยนะครับ แล้วก็อยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ ในส่วนของประเทศไทยนะครับ ก็จะมี อยู่สองที่นะครับ ก็คือที่ชลบุรีกับระยองนะครับ ส่วน เวียดนามนะครับ ก็จะมี อยู่เบียนหัว หลอถัง แล้วก็ ฮาลองนะครับ ผมพาไปดูธุรกิจของเขานะครับ ธุรกิจของเขาก็จะมีการขายและเช่าที่ดินอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ ให้เช่าโรงงานนะครับ แล้วก็มี สาธารณูปโภคนะครับ แล้วก็ การบริการนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ในหุ้นตัวนี้นะครับ ก็ฝากไป ทำการบ้านเพิ่มนะครับ โดยการเข้าไปดูว่าเขาทำธุรกิจ อย่างไรอย่างลึกซึ้งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของงบการเงินกันก่อนเนาะ ในส่วนของงบการเงินของบริษัท AMATA คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ สินทรัพย์รวมนะครับรวมสินทรัพย์รวม สินทรัพย์รวมก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกปีนะครับ ปีนี้ก็ สินทรัพย์รวมก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โดยนะครับ มันเพิ่มขึ้นด้วยหนี้ด้วยนะครับ เห็นได้ว่าหนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามสัดส่วนของ สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ โอเค ดูในส่วนของรายได้นะครับ รายได้ของเขานะครับ ก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ปีนี้ก็ ยังอยู่ไตรมาสสองนะครับ งบการเงินก็ น่าจะประมาณสัก ห้าพัน นะครับ ก็น่าจะไม่ถึง อ ของปีที่แล้วนะครับ ก็คือ หกพันเก้าร้อย นะครับ เกือบ เจ็ดพัน ล้านนะครับ ก็ ปีนี้ก็น่าจะไม่ถึงนะครับ ก็ลองเอา ตอนนี้คือสองไตรมาสนะครับ ก็ได้ สองพันสี่ร้อย ล้านนะครับ ก็อีกสองไตรมาสนะครับ คูณเข้าไปก็น่าจะ น่าจะประมาณ ห้าพัน กว่าล้านนะครับ น่าจะไม่ถึง เท่ากับปีที่แล้วนะครับ มาดูในส่วนของกำไรสุทธินะครับ กำไรสุทธิก็ ทรงๆนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก พันล้านนะครับ ส่วนปีนี้ก็น่าจะอยู่สักแถวๆใกล้ๆพันล้านนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ ก็รอดูงบ การเงินออกมาในไตรมาสต่อไปนะครับ ในส่วนของกำไรต่อหุ้นนะครับ กำไรต่อหุ้นก็ทรงๆนะครับ ก็จะประมาณสัก หนึ่งจุดห้า นะครับ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี นะครับ อาร์ โอ เอ ก็อยู่ที่ประมาณ สัก เจ็ด นะครับ ส่วน อาร์ โอ อี ก็อยู่ประมาณสัก สิบ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนของอัตรากำไรสุทธินะครับ จ่ายเงิน หนึ่งร้อย นะครับ ได้กลับมาประมาณสัก ยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูส่วนของราคานะครับ ราคาก็ ตอนนี้ก็ตกลงมาอยู่ที่ สิบสามบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกราฟเนาะ ส่วนของราคานะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ในส่วนของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่น ล้านนะครับ มาดูในส่วนของ พี อี นะครับ พี อี ก็เห็นได้ว่า ต่ำลงนะครับ ต่ำลงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบ เท่านะครับ ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ ในส่วนของ พี บี วี นะครับ พี บี วี ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่ง เท่านะครับ ก็ ถือว่าไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับ ก็ โอเคนะครับ ดูในส่วนของเปรียบเทียบกับกลุ่มเนาะ ก็ยังถูกกว่ากลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนของ พี อี ก็ยังถูกกว่าในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ โอเค ในส่วนของมูลค่าหุ้นทางบัญชีต่อหุ้นนะครับ ก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ เพิ่มขึ้นทีละน้อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนของปันผลก็ ปันผลทุกปีนะครับ ผมพาไปดูว่าเขาปันผลจากอะไรนะครับ ในส่วนของเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับ ปันผลจากกำไรสุทธินะครับ ปีนี้นะครับ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จ่ายสองครั้งนะครับ ในส่วนของเดือนเมษาด้วยนะครับ ก็จ่ายจาก กำไรสุทธินะครับ ปีที่แล้วนะ โอ้ จ่ายจากกำไรสะสมนะครับ อันนี้จ่ายจากกำไรสุทธินะครับ โอเค ก็น่าจะ ปันผลก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของกราฟนะครับ ในส่วนของกราฟนะครับ นี้เป็น time frame month นะครับ time frame month นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ในช่วงตอนเกิดโควิดนะครับ ช่วงนี้ครับ เดือนเมษา เดือนมีนาเมษานะครับ ก็ตกลงมา เยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นแนวรับนะครับ แนวรับที่สำคัญก็อยู่ในช่วง โซนนี้นะครับ จากอดีตก็ นะครับเป็นโซนสักสิบบาทนะครับ ก็คือโซน นี่เลยครับ ทั้งแถบ นะครับนี่เป็นโซนแนวรับนะครับ อยู่สักประมาณสักสิบบาทนะครับ แนวรับที่มีนัยยะสำคัญมากๆนะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับก็ยังเป็นขาลงนะครับ ในส่วนของ indicator ก็แจ้งนะครับว่า น่าจะเป็นในโซนกลับตัวแล้วนะครับ มีสัญญาณกลับตัวอ่อนๆมาแล้วนะครับ จาก แมค ดี นะครับ ในส่วนของ แมค ดี บอกว่า เส้นสีฟ้านะครับกำลังจะตัดเส้นสีส้มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของกราฟนะครับ แท่งสีแดงนะครับ ก็เริ่ม เป็นแท่งสีแดงอ่อนๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ volume นะครับ ก็ volume ก็เริ่มเข้านะครับ ในช่วงช่วงนี้นะครับ โอเค ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านก็น่าจะประมาณแนวต้านเดิมนะครับ ก็อยู่สักประมาณ ยี่สิบหก บาทนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมพาวัดดูนะครับว่า จากอดีตเนี่ย ที่มันเคยขึ้นมาสูงๆเนี่ย แล้ว มันลงมาต่ำสุดนะครับ มันลงมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วมาดูรอบนี้นะครับว่า อ่ามันเคยขึ้นไปนะครับ ถึงจุดสูงสุดปุ๊บแล้วลงมาเนี่ย ลงมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค จากอดีตตรงนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตรงนี้หลับเป็นเท่าไหร่นะครับ รอบนี้ปุ๊บประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูรอบปัจจุบันนะครับ รอบปัจจุบันก็ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ จะอ้างอิงได้ว่านะครับ หุ้นตัวนี้ก็ จะลงเกินประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะดีดกลับนะครับ ก็ถือว่าตรงนี้สัญญาณตรงนี้นะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ ก็ให้เพื่อนๆติดตาม ติดตามดูนะครับ ต่อไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของ Time Frame Day กันนะครับเผื่อจะมีใคร สนใจเล่นในระยะสั้นๆนะครับอาจจะถือสัก หนึ่งอาทิตย์นะครับ โอเค ในส่วนของ อถ้าเพื่อนๆอยากจะถือ ระยะสั้นนะครับมาดูส่วนตรงนี้นะครับ ก็ หุ้นนะครับเขาก็วิ่งอยู่ในกรอบนะครับวิ่งอยู่ในกรอบประมาณสัก สิบหกบาทถึงสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ มาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ถ้าจะเล่นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับส่วนตรงนี้ก็ มีแนว ตรงนี้นะครับเป็นแนวต้านนะครับ ถ้าทะลุนี้ได้ก็น่าจะถึงไฮเดิมตรงนี้นะครับ สิบหกบาท หกสตางค์นะครับประมาณนี้ นะครับในส่วน ของแนวรับนะครับแนวรับก็จะอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดบาทจุดห้าสตางค์นะครับถ้าหลุดนี่ก็ มีแนวรับก็คือ สิบเอ็ดบาทนะครับ มีแนวรับก็คือ ประมาณเก้าบาทนะครับ ก็ลองวางแผนการเทรดกันดูเนาะนะครับ สำหรับคนที่ สนใจเล่นสั้นๆนะครับ โอเคก็สำหรับสองหุ้นนะครับ AMATA ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับท่านไหนที่ชอบก็สามารถ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ